สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้ จะพาพี่น้องมาใช้งานไอ้ เครื่องซีล หลอดน้ำเชื้อนะครับนี่ครับตัวนี้เลยครับ ว่าใช้งานแนวใดเนาะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีปุ่ม นี่ครับปุ่มปรับ ความร้อนนะครับ ให้เหมาะกับการ ใช้งานนะครับ คือ หลอด หลอดบรรจุน้ำเชื้อนี่เราจะมีหลอดหนาหลอดบางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีลถุงพลาสติกก็ได้ครับ เพราะว่า ถ้าซีลถุงพลาสติกก็จะปรับมาที่องศา ต่ำๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหลอดน้ำเชื้อก็สิปรับองศามา สูงประมาณหนึ่งครับ ที่ผมใส่อยู่ก็จะประมาณสี่ถึงห้า เบอร์สี่ถึงเบอร์ห้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปใส่งานกันเลยครับ เลือกเอามา มาวางใส่โต๊ะแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าใส่แบบนี้ ตอนต่อมาเราก็จะมาเสียบปลั๊กนะครับพี่น้อง เสียบปลั๊กไปเลยครับ นี่ครับใช้งานสะดวกครับรุ่นนี้ เวลาเฮาซีล เฮาจะใส่เบอร์ สำหรับผมจะใส่อยู่เบอร์สี่เครื่องนะครับ ประมาณเบอร์สี่เครื่อง ถ้าซีลยากถ้าถ้าบ่ติดเฮาก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ ก็เวลาเฮาเฮาเฮาหนีบ หนีบเข้าไป มันก็จะมีไฟเตือนนะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะดับ แบบนี้ครับ โดยปกติแล้ว คือว่าเฮาเฮาหนีบ หนีบไอ้หลอดน้ำเชื้อนะครับ หนีบไว้ พอไฟดับปุ๊บเฮาก็นับไปอีกจะประมาณยี่สิบวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงยี่สิบวิเฮาค่อยปล่อย ออกมาแบบนี้นะครับ มื้อนี้เราจะบ่ได้ซีลน้ำเชื้อนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ ล้างเอาไว้ไปล้างมดลูกนะครับ สำหรับอีกอันนึงก็จะเป็นยานะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเกลือ เปล่าๆนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเราซีลแนว แนวตั้งแบบนี้ มันจะซีลยากนะครับ เวลาเราเอา เอาไอ้ หลอดเข้าไปน้ำข้างในน้ำข้างในนี้จะ จะเหี่ยวออกนะครับทำให้ซีลยาก เราต้องใส่แบบ แนวนอนนะครับ เราจะนอนแบบนี้นะครับ เวลาเราซีลมันจะได้ง่ายนะครับ นะครับ เวลาเราซีลเราก็จะ เอา เอาหลอดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะสะดวกในการใช้งานเรานะครับ ก็หนีบเข้าไป จะมีไฟเตือนครับ ไฟดับปุ๊บเราก็นับไปอีกยี่สิบวินะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หอดยี่สิบวิ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ เราก็ปล่อยออกมา เราก็เอามือลูบ ที่นี่เราก็เอาออกมาจั่งซี้นะครับ เอาออกมา เราก็เช็คบีบเช็คเบิ่งว่าเขาอยู่บ่นี่แสดงว่าบ่อยู่นะครับ ก็จะมีน้ำล้นออกมา ถ้าบีบน้ำมันจะ เด้งขึ้นเราก็ปรับ ปรับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แสดงว่าอุณหภูมิบ่บ่เพียงพอนะครับ ที่นี้เราก็ซีลรอบสองนะครับ เราก็อัดเข้าไป ก็นับไปอีกยี่สิบวินะครับ ปล่อย นี่ครับสังเกตรอยรอยรอยซีลนะครับมันจะสนิทกันดีนะครับ เวลาเขาบีบน้ำบีบน้ำน้ำก็จะบ่ไหลขึ้นนะครับ หรือว่าเขาจะจะเอาลงแบบนี้ ถ้าบ่มีน้ำไหลออกมาแสดงว่าใช้ได้นะครับ บ่เช็คเบิ่งนำ ลืมบอกพี่น้องไปว่าเราต้องมีกล่อง กล่องไว้คอยดันเวลาเราดัน ดันเครื่องซีลมันจะบ่ได้เข้าไปข้างในนะครับมันจะบ่ได้เลื่อน เวลาเราซีลเข้าไปจั่งซี้ครับ เครื่องซีลเราก็จะบ่ได้เลื่อนเข้าไปข้างในนะครับ มาเบิ่งอีกหลอดหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นยาครับ เราก็เอาเข้าไปแบบนี้ อัดเข้าไป พอไฟดับเราก็นับไปอีกยี่สิบวินะครับ ทิ้งไว้สักพักยี่ ประมาณยี่สิบวิ เราค่อยปล่อยปล่อยออกนะครับ ปล่อยออกเราก็เอามือลูบ นิดนึง ทีนี้เราก็มาเช็ค เช็คว่าเขา ถ้าน้ำดันขึ้นแสดงว่ายังยังใช้งานบ่ทันได้นะครับ เราก็มาซีลรอบสองนะครับพี่น้องครับ นั่นไว้ หลอดบางหลอดแต่ละเจ้าที่เราเราสั่งมาอาจจะบ่เหมือนกันนะครับ มีหนามีบางมีแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มาปรับอุณหภูมิเอาตอน เอามาตอนแรกนะครับ ว่ามันสิใช้เบอร์ใด เบอร์สี่เบอร์ห้าโดยปกติ ผมก็ใส่อยู่ที่เบอร์สี่เบอร์ห้านี่นะครับ ประมาณ นี่ครับ ได้แล้ว รอยซีล สนิทกันดีนะครับ เราเช็คเบิ่ง มาบีบแบบนี้บ่มีน้ำไหลออกก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ครับผมเป็นอันเสร็จเนาะครับสองหลอด นี่ครับ รอย รอยเขาจะจะแบบเป็นประมาณนี้ครับ เขาจะสนิทกันดี เวลาเขาเขาบีบ น้ำก็จะบ่ดันขึ้นนะครับ นี่ครับ แสดงว่าสนิทดีนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เริ่ม หัดใส่ไอ้เครื่องซีลนะครับ อาจจะใส่บ่ทันเป็นนะครับ เครื่องซีลเครื่องนี้ก็จะ ราคาจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งตามแอปสีส้มก็ได้ครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เวลาใส่ก็ให้พี่น้องได้นอนนอน ใส่ทั้งทั้งแนวนอนนะครับ เอากล่องมาวางแบบของผมเนี่ยครับ หรือจะมีไม้ไม้ก็ได้ครับ วางแล้วก็ให้เครื่องซีลดันแบบนี้ครับ เขาจะบ่ได้ เครื่องซีลจะบ่ได้เลื่อนเขานะครับ บางคนก็จะขันใส่กำแพงแบบนี้ครับ ขันใส่กำแพงแบบนี้ แต่ว่าแบบนี้ผมว่าสะดวกดีกว่านะครับ ครับผมไป เจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ